นั่น
ขายไปครับ เอ้า จับสวย เฮ้ย โอไม่ทัน เรียบร้อย ซิปตายเปล่า เออ ขายไป ขายไป ลำเลยดีกว่า ไปสตันหัว
เล่นเล่นได้เล่นได้เล่นได้เอาจบได้เอาจบได้นะ
ได้สอง รอดด้วย เข้าเกมกันเถอะ นี่ ช่วงนี้มาแอบปั้น Hayate ครับ เม็ดม่วงละ เพราะว่ามันเหลืออีกช่องหนึ่งไง เดี๋ยวไอ้สองคนนี้มันจะเหงา แต่ว่าสีมันยังไม่ค่อยสวยนะ สีม่วง ลองดูครับ พยายามไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่อันดับ เก้าสิบห้า ของประเทศนะ หลายคนถามนะครับว่าเก็บเม็ดยังไงก็ต้องมาเล่นเนี่ย โหมด ซี โอ วี นะ ซี โอ วี มันจะได้แต้มเยอะครับ
ฟินิกซ์ยังสู้มันได้เลยแวนโอ้โห Hayate
<laughs> ฮายาผิดอะไร ฮายาก็เล่นได้ครับ แต่ว่าจะเล่นยาก ไป มีคนคอเกมก็โอเค เล่นกับแวนเราไม่ต้องไปบวกนะ ต้นเกม
เมดเล่นไลน์อัตตาที่แล้ว
เคลียร์คีปอย่างเดียวครับ
คาถาบาเลเตอร์
ฮายาตัวเลดเกม
ถ้าตัวตรงกันก็แสดงว่าใช่แน่เลย ตาที่แล้วแน่เลย บอกเล่นมาหลอด
เซตไอเทมประมาณนี้นะ นี่ เคลียร์คีปอย่างเดียวครับ
เอามันดิเอามันดิเอามันตายได้นะมันไม่แค่ฟิกเดียว
เขาเอาอะไรก็ปล่อยเขาไปนะ แวนอะ แต่เราจะลองแย่งดู อ้าว มันไปไหนแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
แวนหายไปไหน ไม่เอานกเหรอ อ๋อ มาไปเอาข้างหลัง
บนนะเนี่ย กูเล่นอะ
พยายามลัดคีปนะครับ จะได้เงินเยอะ
ไปนะเพื่อน บนสิบในเลย
ใส่เลยเพื่อนมาละ อืม ไม่เอา ไป แก๊ก ดึงโดนแน่ อื้อหือ
เอ้ยกูจะแคนเซิลมันตายได้ไหม
<laughs> จะบอกว่าดึงโดนแน่นอน
เอ้ย ว่าละว่าละ
ค่อยๆเล่นครับ น่าจะได้มังกรมั้ง อุ้ยเพื่อนจับว่ะต้องตามแล้ว ลำเลย รอเลี้ยวโอ้ยรอเลี้ยวอันติ รอครับจังหวะสไลด์
แบนต่อได้แบนต่อได้
เฮ้ยได้หมดอือหือ โลมเล่นดีว่ะ
เอาแล้วมีแบนไปก็ทำนั่นแหละถ้ามันไม่เล่นกับแบน
เก็บสามไปต้นเกม
ตอนที่แล้วกูเล่นกับแบนตลอดแม่ง ปัดกูไม่ใช่ตัวล้วงอะ ปัด skill ก็ไม่เป็น ก็ยืนยืน
เก็บให้หมดครับ ถ้าเป็นในเนี้ยตัวอะไรนะแวนการ์ดเนี่ยมันไม่ต้องรีบเคลียร์ก็ได้นะ เขาจะได้เสียคีปครับ จังหวะแวนการ์ดทีมนู้นนะนะมาชนนะไม่ต้องรีบเคลียร์ คีปเล็กคีปน้อยก็ต้องเก็บให้หมดนะครับ แวน stack เต็มอย่าไปเล่นกับแวนนะนี่เรา skill ไกลกว่าครับ
ไว้ฮายาเราเกิดก่อนตอนนี้
ตอดตอดไปเรื่อย
ฮายาเราเกิดก่อนฮายาก็
พอเพื่อนมาค่อยเล่นนะ
ไปนะ
อุ้ย อ้าวจับสวยเลยอย่างนี้ ลำอุ้ย <laughs> โอ้โห
เฮ้ย เฮียละเฮียละฮายาผิดคีย์
ผิดจังหวะว่ะ
เฮ้ยแบนต่อได้เฮ้ยมันฟิก
ได้อยู่ปะ
ไอ้บีเฮ้ย
เมื่อกี้เขินเลย
สวย สี่นาทีพอดีสี่นาทีพอดี
ไม่เป็นไรครับ เคลียร์คีปไป ถอยมาเพื่อน
เออมาเยอะวะเฮ้ย ยู
ไปละ คีปอีกตัวเดียวครับ
มาตรงกลาง
เดี๋ยวเราต้องสลับแล้วมั้งเนี่ย
สีสีเคลียร์เสร็จวาร์ปลงเลยนะเพื่อน เคลียร์เสร็จวาร์ปลงเลยนะสี
กลางเพื่อนกลาง
เอา เฮ้ยเพื่อนจับแล้ว ไหน จับตัวช่วยพวกมันอะ
สิบไม่ได้เล่นแหละ โดนจับ
จับตัวอะไรก็ตายตอนนี้
นี่เขาเล่นเป็นนะเมดอะ ถ้าจับตัวอื่นอะซิปมันจะอมได้ไงแต่ถ้าจับซิปอะ หมดปัญหาเลยครับ
ซิปรู้ดีว่าไม่ชอบตัวจับเหมือนกันเล่นซิปเวลาโดนเลเตอร์จับไม่ช่วยเพื่อนไม่ได้
ดึงมา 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 ใครก็ได้ เรียบร้อยดีแบบนี้ ไม่ต้องลำครับ สกิลหนึ่งอย่างเดียวก็พอ
แล้วมีแวนก็เท่านั้นแหละ
ได้ทีมดีก็ดีไปนะ <laughs> ซี โอ วี ถ้าใครเล่นโหมดเนี้ยจะรู้นะ
คนสายทิ้งไหมกันเวทก็ดีนะ แต่ขึ้นตัดเลือดก่อนตอนนี้ขึ้นตัดเลือดให้ก่อนเพื่อน
เพื่อน ดาร์กเปล่า
ตัดเลือดตัดเลือด
ใครสนใจอยากเก็บแต้มสอบถามได้เลยนะ ผม ก็พอรู้ รู้บ้างครับ รู้เทคนิค เทคนิคหลักๆคือเราต้องเล่นตัวนั้นให้เก่งนะ แล้วก็ต้องเล่นให้ชนะด้วยครับ ใครไปครับ เอ้า จับสวย เฮ้ย โอไม่ทัน เรียบร้อย ซิปตายเปล่า เออ
ไม่มีดึง
ไป เก็บให้หมด บัฟ จริงๆ ซี โอ วี ไม่ ไม่จำเป็นต้องเล่นตัวที่เราเก็บเม็ดก็ได้นะ เพราะฉะนั้นมันเลือกได้สองตำแหน่งไง ถ้าเราจะเล่นตัวแต่เก็บเม็ดกันก็เห็นแก่ตัวไป <laughs> ต้องบางทีก็ต้องเล่นตัวที่มันชนะนะครับ
ไม่จับไม่จับแครี่ก็ไม่อยู่ ระเบิดมันยากนะ
แต่ว่าเกมนี้ผมเล่น จริงๆอะแวนมันชนะทุกตัว
เฮ้ยมันลำมันลำ
ยกเว้นโจ๊กอะ เอาบนครับ ได้ป้อมไหม ฝืนเอาป้อมครับ เกมนี้ชิลแล้วเนี่ย แปดนาที เจ็ดคิว
ล้างแปดนาที
เอาดาร์กเปล่า
ดาร์กแปดนาทีเพื่อน มาหน่อยมาหน่อย
น่าจะมีประเด็นครับจังหวัดนี้ ขายไปขายไป ลำเลยดีกว่า ไปสตันหัว
เล่นเล่นได้เล่นได้เล่นได้เอาจบได้เอาจบได้เนี่ย
ได้สองรอดด้วย เอ้ย ไม่นะ
มีผนิตนะได้ไหม
โอ้
ก่อน ได้
นึกว่าจะรอดซะแล้วเมื่อกี้
โอ้โหเพื่อนตายถอยเลยถอยเลย
เพื่อน กำลังไปเพื่อน
สีถอย
โอ้โดนแวนฟรีนะครับ โอ้ย ดึงสวย อม อ้าว
เฮ้ยชิบหายแล้วอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ถอยมาก่อน โอ้ ไม่ดีแล้วงี้ เนี่ยครับ ถ้าเราจับตัวอื่นอะ ซิปมันก็ช่วยได้ไง เราต้องจับซิปครับ เมื่อกี้มันจวนตัวนะ
มันไปเอามังกรแล้วเพื่อนตอนเนี้ย
ถอยมาเพื่อน ไม่ดีละ โอ้โห เกมพลิกปะเนี่ย
มันกลับไปกันบ้านมันไม่ได้เอามังกร
เมื่อกี้ทีมเราอยู่ไม่ครบไง มังกร ใครมาจับเลยนะ ใครมาจับเลยนะ ดึงสวย อืม เฮ้ย โห ไม่เห็นวะ มาจ้า ได้ปะ โอเค เมื่อกี้ไปโฟกัสแต่ซิป
ก่อนถอยก่อนเพื่อนโลหมดเพื่อนโลหมดถอยก่อนนะแครี่กับป่าเลย
เคลียร์บนครับ เมื่อกี้แครี่ไม่เห็นมาจะ เออ
ดางจะเกิดดางจะเกิดสี่สิบวิ
เห็นเห็นช้าไปหน่อยขอโทษครับ
มันตายอยู่เพื่อนมาจ้ามันตายแล้ว
ฟาร์มไป ผมออกไกอานะ ก็เกิดค่อยออกครับ เพราะว่ามีนี่ ตัวเวทสองตัว เฮ้ย จับสวย โอ้จับซิป จบแล้วมั้งเนี่ย ขายไป เก็บไปสองครับ มาจา มีอันติแน่นอน โอเค ถอยมาครับ มีกันเวทอยู่ เฮ้ย รับให้ รับให้ อืม อุ้ย เรากระจายผิด เรากระจายผิดทาง เพื่อน โอเค อืม มาดิ ข้อดีของ
กลางด้วยกลางด้วยก็ดี
ไก่อาครับ นี่แหละ โห มันเวทสามตัวเลยนี่ว่ะ เออ เวทสามตัว คุ้ม สามทางแล้วจ้า เดี๋ยวผมจะออกก่อเกิดแทนในนี้นะครับ รองเท้าอะ เฮ้ย กิ้งไหม กิ้งไหม เฮ้ย ไม่เคลียร์กลางเหรอเพื่อน เฮ้ย มันมาแล้ว จับสวย นี่ครับ พอจับซิปแล้ว จบเลยอะ จบเลย
จบกลางจบกลาง
ดึงมาไม่โดน
อุ้ย หลบ
แวน เรียบร้อย สโลว์ครับ โห คิวไปกี่ตัวเนี่ย สิบหกตัว เอาเลย ในบ้าน อื้อหือ สวยงาม ได้เอ็มหรือเปล่า อืม สวย โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ